ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของร้านเจริญกรครับ มื้อนี้มีเวลาว่าง กะ มาแวะทายให้ทุกท่าน เอฟ ซี ที่ มีรถทั้งหลายนะครับบ่ว่าที่เป็นรุ่นใดยี่ห้อใดก็แล้วแต่ครับ ผมเป็น สายสร้างครับแต่ว่าก็มักเฮ็ดแนวอยากแนวกินนำคือเก่าละครับแต่ว่างานน่ะ หลักของผมงานประจำที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็คือสร้างซ่อมรถครับผม ครับผมอะไรที่ผม สำรองไว้ ถ้า ให้ลูกค้าครับ ผู้ใส่รถใส่แหละ รถหน่อยรถใหญ่รถเก๋งรถกระบะหกล้อสิบล้อนะครับ ที่ก่อนประตูกระจกไฟฟ้า มีปัญหา เปิดบ่ได้ปิดบ่ได้กระจกไฟฟ้ากดบ่ขึ้นครับ นี่จัง พวกนี้เขาพวกนี้เขาก็เอิ้นสวิตช์ครับนี่ นี่เขาก็เอิ้นสวิตช์กระจกไฟฟ้าพวกที่เป็น ออโต้ครับ กดบ่ได้กดบ่ขึ้นบ่ลง อัน จังหน้าต่างที่เขาก็เอิ้นกลอนประตูครับ แล้วแต่ที่เป็นยี่ห้อใดเขาก็เอิ้นกลอนคือเก่า แต่ว่าการซ่อมบำรุงสิยากสิง่ายนี่ก็แล้วแต่ครับนี่อันนี้เขาก็เอิ้นกลอนคือกันครับ เขาก็เอิ้นกลอนประตูครับอาจังซี่ก็แม่นครับนี่เพราะว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนี่เขาสิเฮ็ดบ่คือกันครับความยากง่าย สิแล้วแต่ครับบ่บ่แม่นว่า กลอนยี่ห้อใดก็เฮ็ดหรือว่าแบบใดก็เฮ็ดบ่แม่นครับถ้าคุณบ่ได้ฝึก หรือผ่านการ มีครูบาอาจารย์สอนมานี่แม่นเฮ็ดไปก็ ซ้ำนั่นแหละครับเพราะว่าอะไรที่อยู่ข้างในนี่ทุกมื้อนี่เขาวิวัฒนาการให้ อะไรมันหลายชิ้นแล้วก็ชิ้นเล็กลง เวลารื้อประกอบควรที่ระมัดระวังเรื่อง พวกสปริงพวก ขาเตะนิดๆน้อยๆรายละเอียดย่อยอยู่ในก่อนนะครับระบบที่ว่าตีกลับหรือว่าระบบเด้งของพวกระบบก่อนประตูครับให้ให้ระวังครับสำหรับมือใหม่อันนี้เป็นคำแนะนำครับอันนี้เป็นพวกมอเตอร์ครับผมก็เก็บไว้ ให้ลูกค้า ครับผม คุณนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อะไรที่ผมเตรียมไว้ ครับ มีแต่ เกี่ยวกับพวก เป็น อะไรมอเตอร์ครับเป็นของเชียงกงครับ ส่วนมากสิเป็น ของประกอบนอกครับที่ผมมีแต่ก็เฮากับมาดัดแปลงใช้ของไทยได้ครับมันอยู่กับ ฝีมือครับฝีมือครับ บ่เชื่อก็ ลองเบิ่งได้ครับผมผมร้านเจริญก่อนนะครับ ฝีมือครับ ผมใส่ฝีมือล้วนๆ เกี่ยวกับงานพวกนี้ ครับพวกนั้น เพื่อนนะครับ อีก จุดหนึ่งเพื่อน ครับ นี่พวกพวกใหม่ๆนี่ยังได้มาหลายนี่ ครับนี่ที่เป็นจังซี่ครับ ของ รถเก๋งยี่ห้อใหม่ๆเฮานี่แหละครับ มีหลายครับมีทุกเบอร์เลย ซ้ายขวาหน้าหลังครับมีครับผู้ใดอยากได้ทักมาเลยครับ ซ้ายขวาหน้าหลังครับ ของรถใหม่ๆนี่แหละครับพุ่นน่ะ หลายครับพุ่นน่ะครับ เป็นมอเตอร์เชียงกงครับที่ผมเตรียมไว้สำหรับรถลูกค้าท่านใดที่กระจกไฟฟ้า บ่ขึ้นบ่ลงกระจกมองข้างบ่พับบ่กาง เกี่ยวกับพวกนี้แหละครับผมเตรียมไว้ให้ครับ มาเบิ่งครับ นี่ ครับ พวก กระจกมองข้างบ่พับบ่กางรุ่นนี้รุ่นตัวใหม่ๆพวกนี้ผมมีอยู่สามร้อยตัวครับ ซ้ายขวาครับ ครับซ้ายขวามีครับพวกนี้ มักแตกนี่ครับมักแตกชุดนี้ครับ ผมก็มีไว้ ซ่อมลูกค้าหน้าร้านครับ นี่ครับพวกค้อนครับพวกนั้น เยอะครับ หลายครับ คนนะครับในกระทรวงกระซ่า ในสัตว์ในอย่างพวกนะครับแมนครับพวกนั้นเป็นสั้นๆอยู่นี่ก็แมนครับ คันว่าบ่เสียพวกนะครับอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ผมเก็บเก็บไว้ ผมเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วครับ ผมเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวกนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว การเก็บสะสมของเล็กๆน้อยๆพวกนี้ บ่แม่นว่าที่เก็บกันได้แค่มือสองมือครับพวกนะครับต้องใช้เวลาเป็นปีๆครับ ครับจังสิเก็บได้พวกนะ มีแต่อะไรเชียงกงครับจังซี่ครับ พวกชุดเฟืองพับกระจกมองข้างอันนี้เสียแล้วเก็บไว้ให้ลูกค้าเบิ่ง เวลาเราเปลี่ยนแล้ว เวลาเพิ่นมาถาม ก็สิได้เอาให้เพิ่นเบิ่งครับ สิได้เอาให้เพิ่นเบิ่ง ก็ กับพวกนี้แหละครับ นี่พามาเบิ่งอีกครับ เห็นบ่ครับ อะไรที่ผมห้อยโอนโตนเอ็นเตียนไว้ที่มันเสียแล้ว ผมก็มาห้อยโชว์ไว้ให้ลูกค้าเบิ่งบางคนถามว่า อ้าวมันคือสิ้นหลอดแต่มันก็คืออยู่สิ้นหลอดสิ้นแห่งแต่มันบ่แม่นครับมันเป็นหัวมอเตอร์หัวจุดเฟืองอะไรแยกที่ผมถอดออกจากรถลูกค้าแล้วผมเปลี่ยนผมก็มาห้อยไว้ ให้ได้เบิ่งได้เห็นครับพอได้รู้ว่าเออนี่ร้านซ่อม บ่แม่นร้านเปลี่ยนครับเป็นร้านซ่อมครับส่วนมากที่เป็นงานซ่อมสัดส่วนหลายกันเปลี่ยนก็ถามว่าเปลี่ยนบ่เปลี่ยนก็บางอย่างจำเป็นต้องเปลี่ยนเฮาก็ต้องเปลี่ยนครับเพราะ มันบ่แม่นว่าเฮาสิ นั่นเสมอไปเนาะครับเนาะก็ฝากเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกระดิ่ง เบิ่งแล้วก็ ซอยสนับสนุนกันก็จะข้ามโฆษณาเด้อครับเด้อสวัสดีครับ